ฝันเห็นขนมเค้ก ญาติมิตรหรือคนที่อยู่ห่างไกลจะส่งข่าวหรือเดินทางมาหา ชีวิตราบเรียบจะมีแต่ความสุขอย่างต่อเนื่อง โชคลาภมีแต่ต้องไขว่คว้า ความรัก คนโสดยังลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ งั้นต้องอดทนรอต่อไป ความรักของคุณกำลังก่อตัวขึ้น ดูท่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยสิ คู่รักที่เลิกลากันไปแล้ว กว่าจะกลับมาคืนดีกัน จะต้องรออีกนานจึงจะมีโอกาสรีเทิร์น ดวงการเงินการงาน จะมีผลให้การงานล่าช้ากว่าที่นัดหมาย ระวังจะถูกตำหนิได้ ต้องใช้ความพยายามอดทนสูง งานที่ทำร่วมกับผู้อื่นเป็นทีมเป็นคณะ จะมีปัญหาแตกแยก คนร่วมทีมจะเกิดปากเสียงกัน แตกแยกกันเป็นกลุ่ม หากหวังให้เงินเดือนขึ้นตามการเลื่อนขั้น เห็นทีคงยังไม่ใช่ตอนนี้ เลขนำโชค ห้า เก้า ศูนย์ สอง แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ